สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
สวัสดีค่ะ ไปทำอะไรมาเหรอคะป้าจุ๋มทำไมถึงดูง่วงๆจัง
ช่วงนี้ป้าติดละครนะจ๊ะ
ป้าทำอะไรให้คุณลูกหมูเขาโกรธอีกเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อย่าไปว่าป้าเขาเลย
ไม่ได้นะคะคุณลูกหมู เวลางานก็ต้องทำงาน จะมามัวอู้งานไม่ได้หรอกค่ะ
เออป้าขอโทษจ้ะ
ว่าแต่คุณลูกหมูมีธุระอะไรหรือเปล่าคะถึงได้ลงมาข้างล่าง
อ๋อ ฉันจะมาบอกว่าจะมีผู้จัดการมา เขาย้ายมาจากสาขาใหญ่ แล้วจะมาประจำที่นี่ ฝากทุกคนดูแลเขาด้วยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวว่าจะดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ
งานฉันฝากด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมล่ะป้าเกือบไปแล้วไหมล่ะไปเลยไปทำความสะอาดห้องน้ำห้องทำงานนู่นไปจะได้หายง่วง
จ้าจ้าป้าไปแล้วจ้ะ
เดี๋ยว แล้ววันนี้อย่าลืมอยู่ทำโอทีกะดึกให้ฉันด้วยล่ะ
แต่วันนี้ป้านัดกับลูกสาวไว้แล้วนะจ๊ะ
ก็เลื่อนไปสิถ้าวันนี้ป้าไม่อยู่ทำโอทีกะดึกแทนฉัน ฉันจะให้ใบเตือนป้าคอยดู
จ้าจ้าป้าทำแทนให้ก็ได้จ้ะ
ดี พูดง่ายๆแบบนี้ก็ดี
ทุกคน นี่พนักงานใหม่นะคะ ชื่อฟ้า คุณฟ้า นี่วา ส่วนนี้ป้าจุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันฝากทุกคนดูแลคุณฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะคุณลูกหมู
มัวยืนทำอะไรอยู่ล่ะป้ารีบไปหาน้ำหาท่ามาเสิร์ฟให้คุณฟ้าเขาสิเฮ้ยต้องให้บอก
ค่ะค่ะได้ค่ะ
คุณฟ้าคะ เชิญนั่งก่อนค่ะเดี๋ยวรอน้ำเย็นๆสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันชื่อวานะคะทำงานที่นี่มานานแล้วค่ะแล้วก็ทำงานดีมากด้วยนะคะไม่เคยทำอะไรให้โรงงานเสียหายเลยค่ะ
ก็ดีแล้วนี่คะ
<laughs> ค่ะ
น้ำมาแล้วค่ะ
อะไรเนี่ยป้าทำไมซุ่มซ่ามจังถ้าโดนคุณฟ้าขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่เป็นไรค่ะอย่าไปว่าป้าเขาเลยนะคะ
คุณฟ้าจะมาห้ามฉันทำไมคะพนักงานแบบป้าจุ๋มอีกไม่กี่ปีก็คงจะเกษียณแล้วถ้าทำอะไรผิดวาก็ต้องดุบ้างเป็นธรรมดา
แต่ฉันว่าพูดแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่นะคะ
แหมคุณฟ้านี่ช่างใจดีจังเลยนะคะทำอย่างกับป้าจุ๋มเป็นญาติผู้ใหญ่อย่างนั้นแหละค่ะ
ถึงใช่หรือไม่ใช่ฉันก็ไม่ทำแบบนี้อยู่แล้วค่ะ มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
ขอบคุณจ้ะ
เดี๋ยวพาหนูไปดูโรงงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะได้
มาค่ะ
โถ่ย ถ้าไม่ติดว่าฉันต้องจ้างป้าจุ๋มทำโอทีนะฉันจะหาเรื่องให้โดนไล่ออกเลยคอยดู รีผู้จัดการใหม่นั่นก็อีกคนแหม เด็กกว่าฉันตั้งเยอะทำมาเป็นเบ่งทำมาแสดงอำนาจ มาสมัครงานเหรอถ้ามาสมัครงานก็ไปยื่นใบสมัครด้านหน้านะ เข้ามาทำไมไม่รู้เรื่อง แหม มาแอบหลับอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไม่ต้องไปปลุกป้าเขาหรอกค่ะ
ไม่ปลุกได้ไงคะคุณฟ้ามาทำงานแต่มัวมานอนอยู่แบบนี้แบบนี้ก็เปรียบคนที่เขาทำงานสิคะ
แต่ฉันได้ยินมาว่าป้าเขาทำงานแทบไม่ได้พักเลยนะคะแถมยังทำโอทีอีกด้วย ให้ป้าเขาพักสักหน่อยเถอะค่ะ
เอ๊ะ คุณฟ้านี่แปลกๆนะคะดูเป็นห่วงเป็นใยป้าจุ๋มจนออกนอกหน้าจังเลยค่ะ
ก็ไม่เห็นจะแปลกนี่คะ คนทำงานร่วมกันเป็นห่วงเป็นใยกัน ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
พอเถอะค่ะ ป้าขอโทษด้วยนะคะ อย่าว่าคุณฟ้าเลย
ตื่นแล้วเหรอจ๊ะป้า แหม ป้าแอบหลับในทุกที่แบบนี้ ระวังจะโดนหักเงินนะจ๊ะ
จะหักได้ยังไงคะ คุณมีสิทธิ์อะไรไปหักเงินป้าเขาได้ด้วยคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ แค่ฉันไปฟ้องคุณลูกหมู แค่นี้ป้าจุ๋มก็โดนหักเงินเดือนแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะแต่ฉันว่า คุณฟ้ากับป้าจุ๋มนี่เหมือนแม่ลูกกันเลยนะคะ ออกรับแทนกันตลอดเลย
ใช่ค่ะป้าจุ๋มคนนี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นแม่ของฉันเอง
โอ้โห ที่เดี๋ยวนี้กล้าขึ้นเสียงกับฉัน เพราะว่ามีลูกเป็นผู้จัดการเองเหรอ แหม คงฟ้องให้หมดแล้วสิท่าว่าฉันจ้างป้ามาทำโอทีแล้วให้เงินน้อย ใช่ไหม
เปล่า ป้าไม่ได้ฟ้องนะคะ
ฉันไม่เชื่อหรอก เป็นแม่ลูกกัน ก็ต้องฟ้องกันอยู่แล้วแหละ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันก็ว่าอยู่ ว่าทำไมบัตรเข้างานเธอถึงดูแปลกๆ ที่แท้ก็จ้างประจุมทำโอทีแทนนี่เอง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณลูกหมู ป้าจุ๋มเขามาขอวาทำเองนะคะ เขาบอกกับวาว่าเขาอยากหารายได้เสริม วาก็เลยจ้าง
พอเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันได้ยินหมดแล้ว และฉันก็มีหลักฐานครบแล้วด้วย ฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งคู่นั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นคุณลูกหมูก็ต้องลดตำแหน่งคุณฟ้าด้วยนะคะ เพราะคุณฟ้าเป็นลูกของป้าจุ๋มแถมยังช่วยให้ป้าจุ๋มเอาแต่นอนด้วยค่ะ
รถอะไร
ก็ลดตำแหน่งผู้จัดการไงคะ คุณฟ้าเป็นผู้จัดการไม่ใช่หรอคะ
คุณฟ้าเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการนะคะ เขาเป็นพนักงานใหม่
พนักงานใหม่
ใช่ค่ะ คนที่เป็นผู้จัดการคนใหม่ คือคุณชัดคนนี้ต่างหาก
ผมนี่แหละครับ ผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
โอ๊ย นี่ฉันเข้าใจผิดไปหมดเลยเหรอเนี่ย
ทำผิดแต่ไม่รู้จักผิด แถมรู้ตัวว่าผิดก็ยังไปดึงคนอื่นเข้ามาผิดด้วย คนแบบนี้ไม่น่าอยู่ในสังคมที่ดีได้นะคะ เอาเป็นว่าฉันจะให้ใบเตือนคุณ แล้วก็หักเงินเดือนคุณ6 เดือน
6 เดือน
ส่วนป้าจุ๋ม ฉันจะหักเงินเดือนป้า2 เดือน เพราะยังไงก็ถือว่าป้าก็มีความผิดเหมือนกัน
ค่ะ ป้าเข้าใจค่ะคุณลูกหมู
คุณลูกหมูคะอย่าหักเงินเดือนแม่เลยได้ไหมคะที่แม่ต้องรับควงเวรแทนก็เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมของฟ้าเองค่ะ ตอนนี้ฟ้าเรียนจบแล้วฟ้าก็เลยมาช่วยแม่ทำงานที่โรงงานนี้ค่ะ
ฉันเข้าใจค่ะ แต่คนทำผิดก็ต้องได้รับบทลงโทษนะคะ จะได้ยุติธรรมต่อทั้งสองฝ่าย
ค่ะคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรลูกแค่2 เดือนเองหนูก็ช่วยแม่ทำงานแล้วไง เรามาช่วยกันเก็บเงินเนาะ
จ้ะแม่เดี๋ยวฟ้าจะช่วยแม่ทำงานเก็บเงินนะจ๊ะ
ทำไมเป็นฉันที่โดนหนักอยู่คนเดียวเลยเนี่ยไม่ยุติธรรมเลย
หรืออยากจะโดนมากกว่านี้ เอาไหมคะ
ไม่เอาคุณลูกหมูไม่เอาค่ะ
ฉันฝากด้วยนะคะคุณชัด
ได้ครับคุณลูกหมู
ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วค่ะ ค่ะคุณลูกหมู
ค่ะคุณลูกหมู นี่วันนี้ฉันมีเมนูเด็ดมาด้วยนะจ๊ะ
ฉันก็มีเหมือนกันจ้ะ
ของฉันเด็ดกว่า
นี่พวกหนูมีที่ว่างไหมขอลุงร่วมวงด้วยคนสิ
Thank you ค่ะ ไข่ลูกใหญ่มากจริง
นี่ไม่ได้ยินลุงเหรอขอกินข้าวด้วยอ่ะ
เอ้าลุงชัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ลุงมาได้แป๊บหนึ่งแล้วเมื่อกี้เรียกพวกหนูไม่ได้ยิน
โทษทีนะลุงพอดีพวกหนูไม่ได้ยินอ่ะ
เฮ้ เด็กสมัยนี้ วันๆเอาแต่คุยเอาแต่เล่นเมาส์มอยไปเรื่อยไม่สนใจคนรอบข้างเลย
นี่ลุงอย่ามาโทษพวกฉันสิมันผิดที่ลุงนั่นแหละ
อะไรลุงผิดอะไร
ก็พวกฉันนั่งกันอยู่สองคนถ้าลุงเสียงดังหน่อยพวกฉันก็ต้องได้ยินสิ
เมื่อกี้ถ้าลุงไม่เรียกอีกรอบพวกหนูก็ไม่มีใครได้ยินหรอก
อะไรของลุงเนี่ยโทษแต่คนอื่นอยู่นั่นแหละ
พอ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  พอได้แล้วเดี๋ยวก็หมดเวลาพักกันพอดี หนูฉันจะกินข้าวก็มานั่งเดี๋ยวหนูแบ่งข้าวให้ อ่ะลุงกินเลยไม่ต้องเกรงใจ
อืม
อืม รู้กันหรือเปล่าว่าโรงงานเรา เขาจะไล่พนักงานคนที่มีอายุออกกันแล้วนะ
ฮะ
อะไรลุงทำไมตกใจขนาดนั้นน่ะ
อ้าวจะไม่ตกใจได้ไง พูดแบบนี้เท่ากับลุงโดนไล่ออกแล้วเนี่ย
โถเอ้ยหนูก็นึกว่าเรื่องอะไรอายุปูนนี้จะกลัวไปทำไม
ใช่ไม่เห็นมีอะไรต้องตกใจเลย
เพราะว่ายังไงก็
ก็โดนไล่ออกอยู่แล้ว
เข้ามาทำไม
คือว่า คุณจะทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะ ผมทำงานที่นี่มาเป็นสิบสิบปีผมตั้งใจทำงานมาตลอดขาดลามาสายผมก็ไม่เคยแต่จู่ๆผมมาโดนแบบเนี้ย ผมยอมรับไม่ได้ครับ
ฉันเข้าใจในสิ่งที่ลุงพูดแล้ว แต่ฉันคงจะช่วยอะไรลุงไม่ได้ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำ เพราะเป็นมติของโรงงาน ถึงลุงยอมรับมันไม่ได้ แต่ฉันก็ตัดสินใจไปแล้ว ยังไงลุงก็ต้องออก ยอมรับมันซะเถอะ
ผมอุตส่าห์ตั้งใจขยันขันแข็งทำงานทุกวัน แต่คุณตอบแทนผมแบบนี้เหรอ ขอให้เป็นการต่างหันคุณแล้วกัน
บีม ทำไมลุงชัดถึงเก็บของแล้วอะยังไม่เลิกงานเลย
นั่นดิ แต่ว่า ลุงแกน่าดูเศร้าๆนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวฉันถามเอง ลุงชัด เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ที่นี่ไม่รักลุงแล้ว ทั้งที่ลุงทุ่มทั้งแรงกายแรงใจให้กับโรงงาน แต่สิ่งที่โรงงานตอบแทนให้กับลุง คือไล่ลุงออก
ลุงว่าใครโดนไล่ออกนะ เอาล่ะ ทีนี้ก็บอกฉันมา ใครจะไล่ลุงออก
ก็เห็นมีแต่คนพูดกันว่าโรงงานจะไล่คนมีอายุออกแถมเมื่อกี้ตอนที่ผมมาคุยกับผู้จัดการ ผู้จัดการก็พูดจะไม่ให้ผมคิดได้ยังไงอะครับ
ลุง วันนี้ลุงลืมใส่เครื่องช่วยฟังมาใช่ไหม
อืม รู้กันหรือเปล่า ว่าโรงงานเราเขาจะเริ่มให้โบนัสผู้สูงอายุกันแล้วนะ
เฮ้ย
อะไรลุง ตกใจอะไรขนาดนั้น
จะไม่ตกใจได้ไง พูดแบบนี้ก็เท่ากับลุงโดนไล่ออกแล้วดิ
สงสัยวันนี้ลุงชัดเขาคงลืมเอาเครื่องช่วยฟังมาแน่เลย
คงใช่แหละ ถึงได้ฟังเพี้ยนจากเงินโบนัสเป็นโดนไล่ออก
เข้ามาทำไม
คือว่า คุณจะทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะ ผมทำงานที่นี่มาเป็นสิบสิบปีผมตั้งใจทำงานมาตลอดขาดลามาสายผมก็ไม่เคยแต่จู่ๆผมมาโดนแบบเนี้ย ผมยอมรับไม่ได้ครับ
ฉันเข้าใจในสิ่งที่ลุงพูดแล้ว ฉันถึงได้ให้เงินโบนัสลุงเพิ่มไง แต่ฉันคงจะช่วยอะไรลุงไม่ได้ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำ ไม่ต้องห่วง ลุงได้เงินเพิ่มแน่ๆ ลุงจะยอมรับไม่ได้ แต่ฉันก็ตัดสินใจไปแล้ว
ผมอุตส่าห์ตั้งใจขยันขันแข็งทำงานทุกวัน แต่คุณตอบแทนผมแบบนี้เหรอ ขอให้เป็นการต่างหันคุณแล้วกัน
กะแล้วเชียว อยู่ดีๆทำไมถึงมาหงุดหงิดใส่
ใช่ พาคนอื่นเขาตกอกตกใจไปด้วย หนูก็โดนไล่ออกจริง
ฮะ อะไรนะ พูดดังๆหน่อยลุงไม่ได้ยิน
คราวหลังก็อย่าลืมเอาเครื่องช่วยฟังมาใส่ล่ะ ยิ่งหูตัวเองไม่ดีอยู่
อะไรนะ อะไรไม่ดีครับ
ลุง จะเอาไหมล่ะเงินโบนัสอะ
เอาครับเอาครับ
แหมแหมแหม พอพูดเรื่องเงินละหูดีขึ้นมาเชียว
สงสัยต่อไปนี้คงต้องคุยเรื่องเงินอย่างเดียวแล้วแหละ ถึงจะคุยกันรู้เรื่อง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน